ความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งที่ประชาคมโลกให้ความใส่ใจมากขึ้น เห็นได้ชัดจากการออกมาตรการและกฎหมายต่างๆ ที่มุ่งดูแลรักษาและลดปัจจัยที่ทำให้ธรรมชาติเกิดความเสื่อมโทรม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ มาตรการ EUDR EUDR เป็นมาตรการที่สหภาพยุโรปกำหนดไว้ว่า สินค้าที่วางขาย นำเข้า หรือส่งออกจากสหภาพยุโรป ต้องไม่สร้างความเสื่อมโทรม หรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำลายป่าไม้ของโลก โดยต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ว่า แหล่งที่มาของวัตถุดิบหรือสินค้าตั้งอยู่พิกัดใด เป็นพื้นที่ป่าหรือไม่ ยางล้อ Greenergy Tyre สินค้าแบรนด์การยางแห่งประเทศไทย หรือกยท.ที่จะถูกผลิตหลังจากผลักดันให้เกิดโรงงานแปรรูปภายในประเทศ เพื่อตอกย้ำความพร้อมของไทย ที่มีวัตถุดิบยางธรรมชาติมากกว่า 4 ล้านตัน ในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมยางพารา ภายใต้มาตรการ EUDR ด้วยการดึงบริษัทเอกชนมาร่วมลงทุน โดยมีเป้าหมายเพื่อดูดซับปริมาณยาง เพิ่มความต้องการใช้ในประเทศ และส่งออกจำหน่ายนอกราชอาณาจักร กยท.พร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคได้ว่า วัตถุดิบยางของไทยที่นำไปแปรรูปเป็นยางล้อ เป็นยางที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับ ว่าไม่บุกรุกพื้นที่ป่า ผลิตภัณฑ์ยางล้อจากยางพาราไทย จึงเป็นผลิตภัณฑ์ระดับมาตรฐานสากล และสามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงแหล่งกำเนิดยางได้จริง นับเป็นปัจจัยแข็งแกร่งที่นักลงทุนจะเลือกประเทศไทย เพื่อขยายกำลังการผลิตและลงทุนกับอุตสาหกรรมยางล้อ เมื่อพิจารณาจุดเด่นของยางล้อ Greenergy Tyre จะพบว่าเราคือผู้นำผลิตภัณฑ์ยางพาราภายใต้มาตรการ EUDR ที่ใช้วัตถุดิบจากสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับตามมาตรการ EUDR และผลิตโดยบริษัทผู้ผลิตยางล้อชั้นนำของประเทศไทยที่ได้รับมาตรฐานมอก.ทนทานรับน้ำหนักได้ดี รวมทั้งราคาที่จับต้องได้ ยางล้อ Greenergy Tyre ได้เริ่มจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 เป็นยางรถยนต์สำเร็จรูปแบบเส้นลวด ขนาดความกว้างของหน้ายาง 215 มิลลิเมตร ความสูงของแก้มยาง 70% เส้นผ่าศูนย์กลางของวงล้อ 15 นิ้ว ตลอดกระบวนการผลิตยางล้อ Greenergy Tyre มั่นใจได้ถึงคุณภาพและแหล่งที่มาของวัตถุดิบ เพราะมีการควบคุมและบันทึกข้อมูลทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การรับซื้อวัตถุดิบน้ำยางที่มาจากเกษตรกร หรือสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งอยู่ในระบบทะเบียนของกยท.ผ่านตลาดกลางยางพารากยท.ที่มีอยู่ 8 แห่งทั่วประเทศ และตลาดเครือข่ายอีกกว่า 500 แห่ง ส่งเข้าโรงงานแปรรูปเป็นยางแท่ง STR และโรงงานผลิตยางล้อ Greenergy Tyre โดยทุกขั้นตอนการซื้อขายหรือส่งต่อสินค้า สามารถตรวจสอบย้อนกลับไปยังแหล่งกำเนิดได้ทุกเส้น ยางล้อ Greenergy Tyre จุดเริ่มต้นผลิตภัณฑ์ ภายใต้มาตรการ EUDR สู่การเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจไทย